Hello.
สำบายดี
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีครับ
We can find nine amazing in เขากระโดง Forest Park. The most important are
มื้อนี้หมู่เฮาสิมานำเสนอเก้าสิ่งมหัศจรรย์บนเขากระโดง
จ้าเองนำโมนำเสนอสิ่งมหัศจรรย์ประบูรณ์อย่างในเขากระโดง
วันนี้นะครับเราจะมานำเสนอ 9 สิ่งมหัศจรรย์บนเขากระโดงนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปรับชมได้แล้วครับ
A huge yellow Buddha image on top of his name is พระสุภัทรบพิตร
และบนภูกระโดง มีพระพุทธรูปที่สำคัญที่มีนามว่าองค์สุภัทรบพิตร
จาเรียกว่าพระพุทธรูปทองและนมีชมองค์สุภัทรบพิตร
และพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่อยู่ข้างหลังเรานี้ก็คือองค์สุภัทรบพิตรครับงั้นเราไปกราบนมัสการท่านเลยกันดีกว่าครับ
The Buddha footprint.
นี่ก็คือฮอยพระพุทธบาท
จานี่เกิดกระโนพระพุทธบาท
นี่ก็คือรอย
And amazing tree called มะกอกโคก Local language called กระนุยขมอย
บนภูกระโดง มีต้นไม้มหัศจรรย์ที่มีชื่อว่าโยนีปีศาจหรือมะกอกโคก
จ้านี่ก็เดิมสิ่งมหัศจรรย์ที่มาเดิมชมเดิมกระนุยขโมย
ครับนี่ก็คือต้นมะกอกโคกนะครับ หรือภาษาคนพื้นเมืองและคนบุรีรัมย์ที่เรียกกันว่าต้นผีผีนะครับ
The rock that can float.
นี่ก็คือหินลอยน้ำ
นี่ก็เกิดชมอลอยจุดสาม
นี่ก็คือหินลอยน้ำนะครับ
The crater of the volcano.
นี่ก็คือทางลงไปปากปล่องภูเขาไฟ
นี่ก็พะโลโจโตปากกลอง
นี่ก็คือเส้นทางการลงไปชมปากปล่องภูเขาไฟกันนะครับ แล้วก็ไปเชิญไปรับชมได้เลยครับ
The beautiful forest park a suitable place to have a picnic.
เขากระโดงเป็นสถานที่ที่สวยงามและเหมาะแก่การปิกนิก
จานี่ก็สถานที่แดนบานพักผ่อนจ้ะ
วนอุทยานเขากระโดงก็เป็นสถานที่ที่เหมาะสมในการพักผ่อนและ
On the top of the hill, you have a great view, and you can also see the bird park from there.
และก็เป็นสถานที่ที่สวยงามมาก เป็นสถานที่ที่เหมาะแก่การชมวิวและสามารถชมนกได้นานาชนิด
จากก็สถานที่ที่น่าท่องเที่ยวแล้วก็สามารถเคยฝากร่างกายชนิดจ้ะ
นี่ก็คือสะพานที่ใช้ในการชมวิวและชมนกของเขากระโดง
Kadong provide food for the people in Buriram many kinds of mushroom.
นี่ก็คือสถานที่ที่ชาวบ้านนิยมมาหาเห็ดเพื่อที่จะเอาไปปรุงอาหาร
จากนี้ก็เราต้องกระโดดปราสาท
นี่ครับวนอุทยานเขากระโดงก็เป็นแหล่งที่ชาวบ้านนิยมมาหาเห็ดนะครับ และของป่าเพื่อไปจำหน่าย
The famous monk, his name is หลวงปู่เที่ยง
และก็มีพระที่มีชื่อเสียงที่มีนามว่าหลวงปู่เที่ยง
จ้านี่ก็กอดวัดมอหลวงปู่เที่ยงจ้ะ
นี่ก็คือวัดหลวง
และแล้วเวลาของพวกเราก็ได้หมดลงแล้วนะครับ เราก็ขอจบไปด้วยภาพวิวทิวทัศน์ของจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม
บาย
สวัสดีครับ
My name is
My name is Pascal.
Where you come from?
I come from Germany. Me too.
น่ารักอ่ะ I think about you เขากระโดง Forest Park.
It's nice.
Yeah, and it's really interesting too.
Thank you very much.
Sure.
เขาก็อะไร
เขากระโดงสวยมากครับ
Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone.